สวัสดีครับ เตะติดเทรนขอนำเสนอ ถึงคราวทีมหญิงถ่ายทอดสด สาม ช่องใหญ่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยบัลลังก์แชมป์ซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า สนามแรกที่โคราชนะครับ หลังจากที่ทัพลูกยางชายทีมชาติไทย สร้างผลงานน่าประทับใจในรายการซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า ด้วยการคว้าแชมป์สนามแรกแบบสุดมัน และจบอันดับ สาม ในสนามที่ สอง พร้อมคว้าสิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบลึกในศึกใหญ่ระดับเอเชียอย่าง เอ วี ซี Men's Nation Cup สองพันยี่สิบหก ไปเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ ตอนนี้ถึงคราวของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่จะลงสนามโชว์ฝีมือล่าแชมป์ในรายการเดียวกันบ้างนะครับสำหรับการแข่งขันในรอบนี้ ถือเป็นสนามแรกของซีรีส์ ซี วี League สองพันยี่สิบห้า ทางฝั่งทีมหญิงนะครับ โดยจะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่ Terminal Hall ชั้น สี่ ศูนย์การค้า Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชนะครับ จังหวัดนครราชสีมา ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม สิงหาคม รายการนี้เป็นศึกดวลฝีมือกันของสี่ชาติระดับอาเซียนได้แก่ ไทย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และเวียดนาม ซึ่งทั้งสี่ชาตินี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นขาประจำเวทีนี้ ที่แต่ละทีมต่างพัฒนาฝีมือขึ้นมาทุกปีครับ โดยทุกแมตช์จะทำการแข่งขันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของทุกวันตลอด สาม วันเต็มนะครับ ถ่ายทอดสดให้แฟนๆ ได้เชียร์กันแบบติดขอบจอ ผ่านทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และวัน สามสิบเอ็ด และสามารถรับชมออนไลน์ผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับ oneD ได้อีกด้วย โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ซี วี League สองพันยี่สิบห้า นะครับ สนามแรกในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ทีมชาติไทยนะครับ พบทีมชาติฟิลิปปินส์ เกมเปิดหัวที่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยไม่ควรพลาดนะครับ ฟิลิปปินส์กำลังเร่งพัฒนา และมีผู้เล่นหน้าใหม่เสริมทัพหลายคน งานนี้สาวไทยต้องเริ่มต้นให้สวยไว้ก่อนนะครับ ในวันที่ สอง สิงหาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ทีมชาติไทยพบทีมชาติอินโดนีเซีย อินโดนะครับ เป็นหนึ่งทีมที่แข็งแกร่งและเล่นเร็ว ถ้าประมาทมีสิทธิ์โดนพลิก เกมนี้ทีมไทยต้องเน้นทุกแต้มครับ และในวันที่ สาม สิงหาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเช่นกัน ทีมชาติไทยพบทีมชาติเวียดนาม แมตช์ส่งท้ายที่คาดว่าจะเป็นเกมชี้ชะตาแชมป์สนามนี้เลยนะครับ เวียดนามมีตัวหลักกลับมาครบ และอยากล้างตาจาก วี เอ็น แอล แน่นอนครับ งานนี้ดวลเดือดแน่ แฟนๆลูกยางไทยห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ ไม่ว่าจะเชียร์ผ่านจอ หรือใครที่อยู่โคราชก็อย่าลืมไปให้กำลังใจติดขอบสนาม เพราะพลังเสียงเชียร์จากแฟนวอลเลย์บอลไทย มีผลต่อฟอร์มในสนามแน่นอนครับ เตรียมส่งใจเชียร์สาวไทยนะครับ ล่าแชมป์ซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า มาร่วมสร้างพลังเชียร์ให้กับทัพลูกยางสาวไทย สู้สุดหัวใจ เริ่ม หนึ่ง สิงหาคมนี้เวลา ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับแชมป์ได้หรือไม่เปิดอันดับโลกคู่แข่งไทยก่อนลุยศึกซีวีลีกสนามแรกที่โคราชใกล้ระเบิดศึกเข้าไปทุกทีแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า สนามแรกซึ่งปีนี้ประเทศไทยนะครับรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพโดยจะจัดที่ Terminal Hall ชั้น สี่ ศูนย์การค้า Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับจังหวัดนครราชสีมาทัพลูกยางสาวไทยนะครับภายใต้การนำทัพของโค้ชออสกิติพงศ์รัชตะเกรียงไกรเตรียมพร้อมเต็มที่เพื่อล่าแชมป์ในบ้านและถือเป็นโอกาสที่ดีของแฟนๆชาวไทยนะครับที่จะได้เห็นฟอร์มของทีมเล่นในบ้านของเราอีกครั้งครับอันดับโลกล่าสุดของสี่ชาติในซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า นะครับอัปเดตก่อนเริ่มการแข่งขัน หนึ่ง ทีมชาติไทยอันดับ ยี่สิบ ของโลก หนึ่งร้อยหกสิบจุดสี่สอง คะแนน สอง ทีมชาติเวียดนามอันดับ ยี่สิบเจ็ด ของโลก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง คะแนน สาม ทีมชาติฟิลิปปินส์อันดับ สี่สิบเจ็ด ของโลก เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด คะแนน และ สี่ ทีมชาติอินโดนีเซียนะครับอันดับ ห้าสิบ ของโลก ห้าสิบแปดจุดศูนย์สาม คะแนน จากอันดับที่เห็นได้ชัดเลยครับว่าทีมชาติไทยยังเบอร์หนึ่งของอาเซียนอย่างแท้จริงในตอนนี้และถือเป็นทีมเต็งแชมป์รายการนี้แบบไร้ข้อกังขานะครับโดยเฉพาะเมื่อได้เล่นในบ้านบวกกับขุมกำลังที่มีตั้งแต่ตัวเก๋ายันดาวรุ่งฝีมือครบทุกคนทุกตำแหน่งจริงๆครับ เรามาติดตามข่าวกรีฑากันดีกว่านะครับช่วงนี้กำลังมาแรงฟินแลนด์ยังยอมนาทีเทพบิวกดสปีดทะลุเส้นชัยอันดับหนึ่งกระหึ่มเวทีกรีฑาโลกมหกรรมกีฬานักศึกษาปี สองพันยี่สิบห้า ที่เยอรมนีปรบมือดังๆกับสุดยอดลมกรดของไทยนะครับสำหรับเทพบิวภูริพลบุญสอนที่ยังคงโชว์ฟอร์มระดับโลกได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งครับคราวนี้เขาพาแฟนกรีฑาไทยได้เฮกลางดึกหลังคว้าแชมป์กลุ่มในรอบคัดเลือกประเภทวิ่งร้อยเมตรชายบนเวทีระดับโลกอย่าง FISU World University Games สองพันยี่สิบห้า หรือกีฬามหาวิทยาลัยโลกครั้งที่ สามสิบสอง ที่จัดขึ้นณเมืองไรรูทประเทศเยอรมนีเมื่อคืนวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับการแข่งขันครั้งนี้มีนักวิ่งดาวรุ่งจากทั่วโลกเข้าร่วมชิงชัยซึ่งแน่นอนครับว่าเทพบิวตัวแทนนักวิ่งทีมชาติไทยไม่ทำให้ผิดหวังเลยจริงๆครับเพราะในรอบคัดเลือกกลุ่มที่สองเขาออกตัวได้อย่างมั่นคงก่อนค่อยๆเร่งสปีดเพิ่มทีละจังหวะแล้วสับขาเต็มข้อในช่วง สามสิบ เมตรสุดท้ายพุ่งเข้าสู่เส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มนะครับด้วยคะแนน สิบจุดสองสาม วินาทีเท่านั้นเองครับและที่ต้องชมก็คือแม้จะมีนักวิ่งจากหลายชาติที่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับโดยเฉพาะนักวิ่งจากฟินแลนด์ที่เร่งเครื่องตามมาติดๆแต่สุดท้ายก็ต้องยอมเสียราบนะครับให้กับสปีดของหนุ่มไทยคนนี้โดยเข้าเส้นชัยเป็นอันดับสองด้วยเวลา สิบจุดสี่สอง วินาทีครับ จังหวะเร่งแซงของเทพบิวในช่วงท้ายนั้นเรียกเสียงฮือฮาจากกองเชียร์ได้อย่างลั่นสนามเลยครับ เป็นช็อตที่หลายคนพูดถึงเป็นเสียงเดียวกันว่าบิวมาแล้ว การคว้าแชมป์กลุ่มในรอบนี้จึงไม่ใช่เรื่องของเวลา แต่เป็นผลการแสดงให้เห็นถึงความนิ่ง ความมั่นใจ และการจัดจังหวะเร่งสปีดได้อย่างชาญฉลาดมากๆครับ จากผลงานสุดยอดนี้นะครับ ส่งผลให้เทพบิวผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของการแข่งขันในระยะร้อยเมตรชาย ซึ่งจะจัดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ และแฟนกีฬาชาวไทยนะครับ คงต้องจับตามองว่าเขาจะสามารถฝ่าด่านสุดท้ายผ่านเข้าสู่รอบชิง และคว้าเหรียญกลับบ้านได้หรือไม่สำหรับภูริพลบุญสอนนะครับ หรือที่แฟนๆเรียกติดปากกันว่าเทพบิว ถือเป็นความหวังของวงการกรีฑาไทยอย่างแท้จริงครับ ด้วยอายุที่ยังน้อย และประสบการณ์ในสนามระดับโลกนั้นไม่ธรรมดาเลย ผ่านศึกใหญ่มาแล้วหลายรายการ ทั้งซีเกม เอเชียนเกม และชิงแชมป์โลก และเวทีมหกรรมซีเกม มหาวิทยาลัยโลกครั้งนี้ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งโอกาสทอง ที่จะได้ประกาศศักดาความเร็วของไทยให้ทั่วโลกได้รู้จักมากขึ้นอีกครับ แฟนๆ คนไทยเตรียมเชียร์กันเต็มที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะทางไหนหน้าจอหรือโลกโซเชียล ส่งพลังให้กับเทพบิวทำผลงานให้สุดยอดในรอบรอง และไปให้ถึงฝั่งฝันในรอบชิงด้วยครับ เรามาปิดท้ายกันที่ไทยกระหึ่มเวทีโลกอีกแล้วนะครับ ธวัชชัย ลมกรดไทยซัดสปีดแซงทะลุป้ายอันดับหนึ่งการแข่งขันระดับโลกที่เยอรมัน เบียดแคนาดาเสี้ยววินาที การแข่งขันกรีฑาประเภทวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชายนะครับ รอบคัดเลือกในศึกมหกรรม กีฬามหาวิทยาลัยโลกครั้งที่ สามสิบสอง โอ๊ต ธวัชชัย หินเอียดนะครับ นักวิ่งทีมชาติไทย โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม กดสปีดเต็มหลอด ควบแซงเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มที่ สี่ ด้วยเวลา สิบจุดหกสอง วินาที คว้าตัวผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จนะครับ โดยอันดับสองนะครับ ลมกรดจากแคนาดาเข้าเส้นชัยด้วยสถิติเวลา สิบจุดหกสาม วินาที ผลงานของธวัชชัยนะครับในครั้งนี้นับเป็นอีกหนึ่งความหวังของทีมกรีฑาไทย ที่มุ่งเป้าคว้าเหรียญรางวัลจากเวทีระดับนานาชาติ ท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดจากยอดนักวิ่งทั่วโลก แฟนกีฬาชาวไทยนะครับ สามารถร่วมส่งแรงใจให้กับนักกรีฑาทีมชาติไทยตลอดการแข่งขันได้เลยนะครับ แฟนๆคิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับ เชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ